ให้ความสำคัญ ลูก
ขอเชิญร่วมทำบุญ งานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดทุ่งสามแท่ง หมู่ สิบสอง ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก ถึง สี่ มกราคม หกเจ็ด ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพผ้าไตร รับสมัครบวชนาคหมู่ จองมีดตัดหวายลูกนิมิต ติดต่อท่านเจ้าวาด พระครูอุทิศปัญญาภรณ์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด เจ็ด เปิดจองร้านค้ากับทีมงานเสี่ยอ๋อยออแกไนซ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง มีมโหรสพให้ชมฟรี สี่ มกราคม หกเจ็ด เวลา ห้าทุ่มเก้านาที มีพิธีตัดหวายลูกนิมิต และในคืนนี้พบกับลิเกดังคณะสอนรามน้ำเพชร ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญ บริจาคผ่านทางธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดทุ่งสามแท่ง เลขที่บัญชี เก้า แปด สอง แปด สาม หนึ่ง หก สี่ สี่ เจ็ด สร้างบุญบารมี เสริมมงคลชีวิต ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญกัน ในงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดทุ่งสามแท่ง หมู่ สิบสอง ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก ถึง สี่ มกราคม หกเจ็ด งานนี้ทางวัดจัดเอง
จิตผ่องใส ลูกนิมิต